ครับก็สวัสดีครับผมวรกิจมิธิครับ news24 ลำพูนนะครับสถานีประชาชนนะครับมาฟังข่าวกันนะครับเริ่มด้วยข่าวแรกกันเลยนี่ก็จังหวัดลำพูน พบชายไม่ทราบชื่อนะครับพร้อมกับไม้เท้า2อันเดินเข้าไปในโรงเรียนแห่งหนึ่ง วันที่ 8 ธันวาคม 2567 เวลา 14.38 น.ได้มีชายคนหนึ่งนะครับเดินเข้าไปในโรงเรียนแห่งหนึ่งเขตอำเภอป่าซาง พร้อมกับไม้เท้าสภาพเหมือนคนดื่มแอลกอฮอล์มา และได้มาหกล้มนะครับทางเข้าโรงเรียน เมื่อรถโรงเรียนผ่านเข้ามาก็จะเอามือ ไปเกาะที่ท้ายรถนะครับจนตกจากรถ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับจึงสอบถามแต่ผู้จาวกไปวนมาลักษณะคล้ายๆเหมือนคนเมานะครับจึงได้โทรแจ้ง 191 ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอป่าซาง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจป้อมยามบ้านน้ำดิบนะครับได้มาที่จุดเกิดเหตุ จำได้ว่าชายคนนี้นะครับ ไม่มีบัตรประชาชน ไม่ทราบสัญชาตินะครับเป็นคนพเนจรไร้ที่อยู่นะครับชอบเดินทางไปทั่วและขอเงินจากชาวบ้านกินเหล้า เสื้อผ้าก็ได้มาจากการบริจาคนะครับจึงประสานกู้ภัย ให้นำรถกู้ภัยไปส่งที่โรงพยาบาลใกล้เคียง เพราะเนื่องจากชายคนดังกล่าวจะเกิดอาการเหมือนคล้ายๆคนลงแดงปลุกไม่ตื่นเกรงจะเป็นอันตรายนะครับหรือหัวใจวาย ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับรถกู้ภัยก็เดินทางมาถึงและนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยมีรถสายตรวจ 201 มาดูเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับและขอขอบคุณเจ้าที่กู้ภัยเจ้าที่ตำรวจนะครับ ที่มาในที่เกิดเหตุหน้าโรงเรียนก่อนนะครับได้ถ่ายรูปและประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป นะครับทุกท่านครับ ก็เดี๋ยวฟังข่าวกันต่อไปนะครับจากผมวรกิจนะครับ news24 ลำพูนสวัสดีครับ